สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรินทร์ใหญ่วงศ์ ตำแหน่งครูชำนาญการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกาดถี สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยแก้ว อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยา ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกาถี มีจำนวนบุคลากรอยู่สองคน และในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกาถี ได้รับเลี้ยงเด็กอายุตั้งแต่ สองถึงสี่ ปี และเน้นให้เด็กมีพัฒนาการครบทั้งสี่ด้าน และตอนนี้ได้รับการจ้างงานจากมูลนิธินวัตกรรมทางสังคม จ้างผู้พิการมาช่วยงานในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหนึ่งคนคือ นางสาว Waraporn Kanthawong เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางสาว Waraporn Kanthawong พิการทางการได้ยิน ตำแหน่งงานผู้ช่วย ผู้ช่วยดูแลเด็กค่ะ อยู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกะเถค่ะ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกาถี รับเลี้ยงเด็กตั้งแต่อายุ สองถึงสี่ ปี เน้นให้เด็กมีพัฒนาการที่สมวัย และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกาถีมีเด็กจำนวน สิบเจ็ด คน โดยรับเด็กมาจาก ห้า หมู่บ้านคือบ้านห้วยไทรขาว บ้านกาถีหมู่ สิบสาม บ้านกาถีหมู่ แปด บ้านกาถีหมู่ สิบห้า และบ้านสันต้นแหน และก่อนที่ได้รับผู้พิการเข้ามาทำงานในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกาถี จำนวนบุคลากรยังไม่ค่อยเพียงพอต่อการดูแลเด็ก เพราะเด็กมีอายุ สองถึงสี่ ปี มากกว่าจำนวนครู เลยดูแลไม่ค่อยทั่วถึง พอได้ผู้พิการเข้ามาทำงานในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เลยทำให้มีผู้ดูแลเข้ามาช่วยดูแลอีกหนึ่งคน ทำให้ดูแลเด็กได้ทั่วถึง และจัดกิจกรรมให้เด็กได้ทั่วถึง และในส่วนในการทำงานของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกาถี จะเน้นให้ผู้พิการทำงานร่วมกับบุคลากรในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกะถี โดยทำตั้งแต่เข้าโรงเรียนมาตั้งแต่เช้า ดูแลทำความสะอาดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกะถี ทั้งด้านในและด้านนอกอาคารเรียน และเตรียมอุปกรณ์การเรียนการสอนให้กับเด็ก ในการกิจกรรมต่างๆ ก็จะให้ผู้ดูผู้พิการเข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม และช่วยดูแลและเด็กในตอนนอนและตอนตื่นนอนช่วยมัดผมช่วยดูแลความสะอาดต่างๆ เดี๋ยวให้น้องผู้พิการได้พูดถึงว่าตอนเข้ามาทำงานในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกะถีแล้ว น้องรู้สึกอย่างไรนะคะ
ได้รับงานจากมูลนิธินวัตทางสังคม และบริษัทแคทแวน จ้างงานคนพิการทำงานศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกะถี ได้มีรายได้ มีงานทำ ช่วยใช้จ่ายในบ้าน แบ่งเบาภาระครอบครัว ได้ทำงานในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก มีเพื่อนคุณครู และมีความรู้จากทำงานเข้าสังคม ด้านชุมชนได้ไปช่วยในหมู่บ้านในชุมชน และได้ไปร่วมกับคุณครูที่งานอบต.และอำเภอ และร่วมงานในวันที่มีเทศกาล แล้วได้เก็บเงินออม ได้เงินเดือน เก็บเงินออม แล้วก็ช่วยแม่ขายของปลูกผัก ก็เก็บได้เก็บกระปุกไว้ ด้านสุขภาพ กินผักและครบห้าหมู่ ออกกำลังกาย ดื่มน้ำเยอะๆวันละแปดแก้ว เพื่อสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ในส่วนการเข้าร่วมกับชุมชน ทางบุคลากรในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกะถี ก็จะพาน้องผู้พิการเข้าร่วมกิจกรรมในชุมชนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในชุมชนหรือนอกชุมชนที่หน่วยงานต้นสังกัดจัดขึ้น แล้วให้น้องผู้พิการเข้าไปเป็นจิตอาสาในงานต่างๆ ร่วมพิธีต่างๆ ในด้านการพัฒนาคุณภาพของการทำงานของน้องผู้พิการ ทางบุคลากรในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหรือนจพ.ก็จะพาน้องเข้าในไปร่วมอบรม ด้านให้การให้ความรู้เกี่ยวกับเด็กปฐมวัยในในสถานที่ต่างๆที่จัดอบรม ไม่ว่าในออนไลน์ หรือตามหน่วยงานต้นสังกัดที่จัดขึ้น ค่ะ เดี๋ยวจะมีการให้ดูรูปภาพการทำงานของผู้พิการในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในแต่ละวัน และรูปภาพเกี่ยวกับกิจกรรมที่ทางบุคลากรในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กพาไปร่วมงานในหน่วยงานต่างๆ และในชุมชนนะคะ เดี๋ยวรับชมได้แล้วค่ะ และสุดท้ายนี้ทางนจพ ของผู้พิการที่เข้ามาทำงานในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกาถี ขอขอบคุณมูลนิธินวัตกรรมทางสังคม และบริษัทแคทแวนเมเนจเมนต์จำกัด ที่ได้มอบโอกาสให้น้อง Waraporn Kanthawong เข้ามาทำงานในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกาถี เพื่อแบ่งเบาภาระงานให้กับบุคลากรในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกาถีในครั้งนี้และหวังว่าโอกาสหน้าคงจะได้รับมอบโอกาสจากมูลนิธินวัตกรรมทางสังคม และบริษัทแคทแวนเมเนจเมนต์จำกัดอีกครั้งนะคะ ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ